สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัจฉราเอิบกิ่ง นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะการจัดการธุรกิจอาหาร สาขาการจัดการธุรกิจอาหาร สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ปีแรกนะคะ ฝึกงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นจะเน้นในหลักการปฏิบัติงานในการทำงานจริงนะคะ ชั้นปีที่ สอง ได้รับโอกาสได้ฝึกงานที่ร้านคัดสรร เป็นการทำงานที่สนุกมากเลยนะคะ ตอนที่ลงร้านที่แรกก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะ มาเป็นผู้ควบคุมในการฝึกสอนพี่ พอพี่เริ่มคล่องแล้วเขาก็จะปล่อยแล้วก็ให้เรานะคะ เริ่มทำหน้าที่โดยตัวเอง ครั้งแรกที่พี่ได้ทำก็คือทำเมนูกาแฟค่ะ ปีที่สามนะคะ ก็ยังลงร้านของร้านคัดสรรอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะต้องทำเบเกอรี่ทุกอย่างในร้านให้ได้ค่ะ การฝึกงานครั้งต่อไปนะคะ พี่ก็ได้ลงร้านคัดสรรเหมือนเดิมค่ะทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้จัดการร้านค่ะ เน้นที่จะให้นักศึกษาทุกคนปฏิบัติงานในทุกตำแหน่ง ตั้งแต่เป็นพนักงานร้านจนถึงผู้จัดการร้านค่ะ ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวไปฝึกงานนะคะ การที่เราจะลงร้านเราต้องเจอคนทุกประเภท และเราจะต้องเจอปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า อยากให้น้องๆนะคะ มีความตั้งใจและใช้สติในการทำงานให้ดีนะคะ และน้องๆนะคะจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองและผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะ